สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้เรียนรู้การเขียนโปรแกรมจากปัญหาคณิตศาสตร์ ปัญหาคณิตศาสตร์ในที่นี้ก็มาจากข้อสอบแข่งขัน ไอ ไอ เอ็ม ซี Indonesia International Mathematics Competition ปี สองพันยี่สิบสอง ข้อที่ สาม A B C D อันนี้คือเลขฐานสิบนะเป็นเลขสี่หลัก A ไม่เป็นศูนย์ C ไม่เป็นศูนย์ เน้นอีกทีนะ สัญลักษณ์ตัวนี้หมายถึงเลขสี่หลัก Square root ของเนี่ย A B C D หารด้วย Square root ของ A B บวก Square root ของ C D เป็นจำนวนตรรกยะ ให้หาค่า A B C ทั้งหมดโจทย์ข้อนี้ก็จะแบ่งเป็นนะสองคลิปนะในคลิปนี้ก็จะเป็น Mathematical Programming หาผลเฉลยโดยการเขียนโปรแกรมนะคลิปต่อไปก็จะเป็นเนื้อหาทางทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง การหาผลเฉลยโดยใช้โปรแกรมนะในกรอบสีเขียวเนี่ยก็โจทย์นะเอาไว้อิงสายตาเวลาจะเขียนผังงานผังงานในที่นี้ก็เป็น pseudocode นะ n เป็นศูนย์เตรียมไว้สำหรับการนับ A ห้ามเป็นศูนย์ก็แปลว่า n เป็นเลขหนึ่งถึงเก้า B เป็นเลขศูนย์ถึงเก้านะเพราะอันนี้เป็นเลขฐานสิบนะ C ห้ามเป็นศูนย์ก็แปลว่า C มีค่าเป็นหนึ่งถึงเก้า D ศูนย์ถึงเก้า A B C D เป็นเลขฐานสิบก็ หนึ่งพัน A บวก หนึ่งร้อย B บวก สิบ C บวก D เก็บไว้ที่ตัวแปร A B C D A B ตัวนี้เป็นเลขฐานสิบก็ สิบ A คูณ B เก็บไว้ที่ตัวแปร B ทำนองเดียวกัน C D เป็นเลขฐานสิบก็ สิบ A สิบ C บวก D เก็บไว้ที่ตัวแปร C D ตรวจสอบสามเงื่อนไขนะถ้า square root A B C D เป็นจำนวนเต็ม square root A B เป็นจำนวนเต็ม square root C D เป็นจำนวนเต็ม จะได้ว่าเศษส่วนอันนี้เป็นเลขตรรกยะ n เพิ่มค่าหนึ่ง เก็บ A B C D ไว้ที่ตัวแปร x n รันโปรแกรมแล้วนะรันโปรแกรมแล้ว พบตัวเดียวคือ A B C D เป็น หนึ่งหกแปดหนึ่ง A B ก็ถอด root ได้เป็น สี่ C D ก็ถอด root ได้เป็น เก้า เลข สี่ หลักตัวนี้ถอด root ก็ได้เป็น สี่สิบเอ็ด นะ คำถามนะทำไมผังงานที่ใช้งานได้นะ ทำไมใช้เงื่อนไขนี้เนี่ยสามตัวเนี่ยนะ ในการตรวจสอบได้ว่าถ้าเงื่อนไขสามเงื่อนไขนี้เป็นจริง ของชิ้นนี้เป็น จำนวนตรรกยะ ในคลิปนี้นะ programming นะเหตุผลคณิตศาสตร์นะก็จะอธิบายเพียงเล็กน้อยนะ เหตุผลคณิตศาสตร์แท้จริงจะอธิบายในคลิปต่อไปนะคลิปนี้เน้น programming นะส่วนนี้ก็เป็นโปรแกรมย่อยนะผังงานในการทดสอบว่าเลขที่กำหนดให้เป็นจำนวนเต็มจริงหรือไม่นะ ส่งค่า x เข้ามา test value เป็นศูนย์ นะ ถ้า floor กับ ceiling มีค่าเท่ากันแปลว่า x เป็นจำนวนเต็ม test value เป็นหนึ่ง return ค่ากลับ นะคลิปก่อนหน้านี้นะย้อนกลับไปดูได้เลยนะ สอนเรื่องคำสั่งพื้นฐาน floor ceiling round นะ truncate แล้วก็ fraction นะย้อนกลับไปดูคลิปได้เลยนะ ก็เน้นอีกทีหนึ่งนะคำถามทำไมเงื่อนไขนี้ ใช้ตรวจสอบได้ว่าเลขที่กำหนดอยากได้เนี่ยเป็น ตรรกยะ นะ เหตุผลต้องใช้ mathematical ก็จะอธิบายในคลิปต่อไป โปรแกรม Python นะ บรรทัดที่สองถึงบรรทัดที่หก นะเป็นคำสั่งใช้ตรวจสอบว่า x เป็นจำนวนเต็มจริงหรือไม่ บันทึกคลิปแยกต่างหากให้ดูแล้วก่อนหน้านี้นะ จากผังงานเมื่อกี้นี้นะบรรทัดต่อบรรทัดเลย n เป็นศูนย์ ลูปของ a เนี่ยอย่างนี้ก็แปลว่า a เปลี่ยนค่าจากหนึ่งถึงเก้า b เปลี่ยนค่าจากศูนย์ถึงเก้า c เปลี่ยนค่าจากหนึ่งถึงเก้า d เปลี่ยนค่าจากศูนย์ถึงเก้า a b c d เป็นเลขฐานสิบ หนึ่งพัน a บวก หนึ่งร้อย b บวก สิบ c บวก d แล้วก็เปลี่ยนเป็นจำนวนเต็มตัวแปรจำนวนเต็ม A B เลขฐานสิบก็คือ สิบ A บวก B C D ก็เหมือนกัน สิบ C บวก D ทดสอบสามเงื่อนไข square root A B C D square root A B square root ของ C D เป็นจำนวนเต็มทั้งสามตัวเนี่ย จะได้ว่าเนี่ย square root A B C D ส่วน square root A B บวก square root C D เป็นเลขตรรกยะ เงื่อนไขเป็นจริงละ n เพิ่มค่าหนึ่ง แล้วก็พิมพ์ n ออกมา สั่งรันโปรแกรม ได้ หนึ่งหกแปดหนึ่ง ตัวเดียวเท่านั้น Mathematical Programming นะ Programming ในที่นี้เนี่ยตรวจสอบแค่สองเงื่อนไข โปรแกรมเดิมเลยนะบรรทัดต่อบรรทัดเหมือนเดิมเลยแต่ว่าเมื่อกี้นี้ตรวจสอบ สามเงื่อนไขนะสามเงื่อนไขก็ดูอย่างง่ายตัวบนสองตัวล่างนะ พอตัวนี้ก็บอก ตรวจสอบว่านะ square root ของเลขฐานสิบ เอ บี คูณกับเลขฐานสิบ เอ บี ซี ดี เป็นจำนวนเต็มและ เลขฐานสิบ ซี ดี คูณกับเลขฐานสิบ เอ บี ซี ดี เป็นจำนวนเต็มจะได้ว่า ของชิ้นนี้เป็นเลขตรรกยะ n เพิ่มค่าหนึ่งเก็บค่า A B C D ไว้ที่ xn สั่งรันโปรแกรมแล้วได้เลขตัวเดียวคือ A B C D มีค่าเป็นหนึ่งหกแปดหนึ่ง คำถามเหมือนเดิม ทำไมใช้เงื่อนไขนี้ นะ จึงสรุปได้ว่าเลขที่นะ กำหนดตัวนี้เป็นเลขตรรกยะ นะ ก็ต้องใช้เหตุผลคณิตศาสตร์นะ อธิบายให้ฟังแน่นอนนะแต่ว่า จะแยกคลิปไปต่างหากนะในคลิปนี้เน้น programming นะ pseudocode นะจริงๆที่เห็นตรงหน้าเนี่ยคือภาษา Mathcad ใครสนใจ Mathcad ก็ไปดูเรื่องนะ การใช้ Mathcad Prime นะเขาอนุญาตให้ใช้งานได้ฟรีหนึ่งเดือน ไปลองติดตั้งแล้วก็ศึกษาดูเลยเนี่ยที่เห็นตรงหน้านี่คือโปรแกรม Mathcad รันและได้เลขหนึ่งตัวเท่านั้น ภาษา Python นะโปรแกรมเดิมเมื่อกี้ล่ะนะเปลี่ยนแค่เงื่อนไขตรงนี้เองนะ ทดสอบว่านะ square root เอ บี คูณกับ เอ บี ซี ดี เป็นจำนวนเต็มจริงหรือไม่ square root นะนี่ยกกำลังจุดห้านะ square root ของ ซี ดี คูณกับ เอ บี ซี ดี เป็นจำนวนเต็มจริงหรือไม่ ถ้าเป็นจำนวนเต็มทั้งสองตัวจะได้ว่า นะ square root เอ บี ซี ดี ด้านบนหารด้วย square root เอ บี บวก square root ซี ดี เป็นเลขตรรกยะ n เพิ่มค่าหนึ่ง นะแล้วก็พิมพ์ค่า n ออกมา รันโปรแกรมแล้วได้ตัวเดียวเหมือนกันนะ คำถามทางคณิตศาสตร์ก็คือเหตุผลคณิตศาสตร์ทำไมตรวจสอบสองเงื่อนไขแล้วนะจึงสามารถสรุปผลได้ อันนี้ก็นะบันทึกคลิปแยกให้ดูแล้วล่ะนะ Mathematical Programming นะ Python Maxima Mathcad Mathematica MATLAB มีมากกว่านี้อีกนะ ในเนื้อหาทฤษฎีจำนวนนะ floor ceiling truncate round fraction แต่ถ้าอยู่ในโปรแกรมสำเร็จรูปแต่ละตัวนะคำสั่งอาจจะพิมพ์แตกต่างกันเล็กน้อย สนใจก็ไปดูในคลิปนี้อ่ะท้ายคลิปแถมวิธีจริงนิดนึงนะ A B C D เป็นเลขฐานสิบนะเป็นเลขสี่หลัก A ไม่ศูนย์ C ไม่ศูนย์นะ square root A B C D หารด้วย square root A B บวก square root C D เป็นเลขตรรกยะมีกี่ตัวนะโจทย์ก็ถามว่ามีกี่ตัวนะ แต่ถ้าใช้ programming เราสามารถตอบได้อะไรบ้าง เงื่อนไขในการตรวจสอบนะใช้กรอบสีเขียวตัวนี้ ของชิ้นนี้เป็นเลขตรรกยะก็ต่อเมื่อ ของแต่ละชิ้นเป็นจำนวนเต็มนะมีสามชิ้นนะ จะพิสูจน์ให้ในคลิปต่อไปนะสมมุติว่านะพิสูจน์และเข้าใจแล้วเราก็มาตรวจสอบแค่นี้ A B ถอดรูทได้เป็นจำนวนเต็มนั่นน่ะนะมันมีแค่สี่กำลังสอง ห้ากำลังสอง หก เจ็ด แปด เก้ากำลังสอง หมดแล้วนะเพราะว่า A B มันมีตั้งแต่หนึ่ง ศูนย์ยันแปด เก้า C D ก็เหมือนกันมีแค่นี้นะถัดไปนะ A B C D นะก็หนึ่ง หก หนึ่ง หกเนี่ยตัวสุดท้าย แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เราก็ตรวจสอบเลย มีตัวเดียวนะที่ถอดรูทแล้วได้สี่สิบเอ็ดนอกนั้นนะถอดรูทแล้วเป็นเลขอัตตกยะนะถอดรูทแล้วเป็นจำนวนเต็มก็มี สิบหก แปดสิบเอ็ด หนึ่งหกแปดหนึ่ง ถอดรูทแล้วได้สี่สิบเอ็ดเพราะฉะนั้น A B C D เลขฐานสิบคือ หนึ่งหกแปดหนึ่ง คำตอบข้อนี้มีค่าเดียวคือ หนึ่งหกแปดหนึ่ง นะสนใจเนื้อหาทางทฤษฎีเนี่ยในกรอบสีเขียวนี้ก็ติดตามในคลิปต่อไป ในคลิปนี้เน้น programming ส่วน Mathematical ติดตามในคลิปต่อไป สวัสดีครับ